หากคุณกำลังตามหาความหมายของอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือหลงใหลการอ่านหนังสือที่มีบรรยากาศเหงาๆ ที่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง หนังสือรวมเรื่องสั้นของฮารุกิ มุราคามิเล่มนี้อาจเป็นคำตอบให้คุณได้ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับหนังสือ Firefly Barn Burning and Other Story ฉบับภาษาไทยที่รวมเรื่องสั้น 5 เรื่องของฮารุกิ มุราคามิ โดยทั้ง 5 เรื่องเนี่ยประกอบไปด้วยเรื่องหิ่งห้อย โรงนามอดไหม้ คนแคระเต้นระบำ ต้นหลิวตาบอดกับหญิงสาวผู้หลับไหล และ 3 เรื่องเพ้อฝันแห่งเยอรมัน แก่นกลางของทั้ง 5 เรื่องที่ผมพอจับประเด็นได้ จะเป็นแนวตัวละครไปอยู่ในโลกกึ่งจริง กึ่งแฟนตาซี มีพล็อตเรื่องที่ต้องตีความ อีกทั้งตัวเอกบางคนก็กำลังตามหาความหมายของอะไรสักอย่างหนึ่ง ฉะนั้นเพื่อเป็นการง่ายต่อการทำความเข้าใจ ผมขอยกเรื่องสั้นที่ผมชอบสัก2เรื่อง โดยไม่เป็นการสปอยมากเกินไปครับ เรื่องที่1คือเรื่องหิ่งห้อย เป็นจุดเริ่มต้นของนิยาย Norwegian Wood ใครที่เคยอ่าน Norwegian Wood มาแล้วเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับโครงเรื่องเรื่องนี้อยู่บ้าง แต่เมื่อได้อ่านในรูปแบบเรื่องสั้น ก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป ทั้งกระชับ ลึกซึ้ง แล้วก็ขยายมิติไปทางอารมณ์ในแบบเฉพาะตัว เรื่องราวเนี่ยเล่าผ่านตัวละครเอกที่เคยมีกลุ่มเพื่อน3คน 2คนในนั้นเนี่ยเป็นแฟนกัน ตัวเอกของเราเนี่ยสนิทกับฝ่ายชาย ต่อมาเพื่อนชายในกลุ่มเนี่ยคอต่อไปทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวของตัวเอกแล้วก็เพื่อนสาวคนนั้นเนี่ยก็ห่างเหิน แต่ก็มีปัจจัยบางอย่างทำให้เขาทั้งคู่ได้กลับมาเจอกัน สร้างความสัมพันธ์ในแบบคนรักมากขึ้น ในเรื่องเนี่ยจะมีการพูดถึงหิ่งห้อย อาจสามารถตีความได้หลากหลาย ว่าอาจหมายถึงความทรงจำ ความสัมพันธ์ แล้วก็ชีวิตที่เคยเรืองแสง แต่ว่าจางหายไป หรืออาจจะเป็นการพูดถึงชีวิตที่สั้นแล้วก็เปราะบางมากๆ ในเรื่องจึงโฟกัสไปที่ว่าด้วยเรื่องของความสูญเสีย ความเปราะบางของจิตใจ และแสงริบหรี่บางอย่างที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในชีวิตหลังจากการจากลา ตัวเรื่องเนี่ยมีบรรยากาศชวนจะโรแมนติก แต่ก็สื่อสารความรู้สึกโดดเดี่ยวได้อย่างลึกซึ้ง อีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบเนี่ยคือเต้นรำกับคนแคระ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ทำงานในโรงงานส่วนประกอบของช้าง เขาดำเนินชีวิตไปแบบธรรมดาธรรมดา จนวันหนึ่งเขาฝันถึงคนแคระนักเต้น ที่เสนอช่วยให้เขาเนี่ยได้เป็นที่สนใจมากขึ้น โดยเฉพาะหญิงสาวที่เขาแอบชอบ แต่มีข้อแลกเปลี่ยนให้คนแคระเข้าไปสิงร่าง แล้วก็ออกไปเต้นรำในงานรื่นเริงของเมือง ชายหนุ่มลังเลในช่วงแรกๆ แต่สุดท้ายก็ยอมตกลง และคนแคระเนี่ยก็ได้ควบคุมร่างของเขาแล้วก็เต้นออกไปอย่างสง่างาม แม้เขาจะได้สมหวังในความรัก เพราะหญิงสาวประทับใจ แต่ก็เป็นเรื่องที่สื่อให้เห็นถึงการเผชิญหน้ากับความทะเยอทะยานภายในใจ และการยอมแลกเปลี่ยนบางอย่าง เพื่อความสำเร็จ ความรัก และคำถามตัวโตๆว่าคุ้มค่าหรือไม่กับสิ่งที่เราต้องสูญเสียในการควบคุมตัวเองไป มีฉากหนึ่งที่ผมชอบในเรื่องนี้และอาจเป็นฉากที่ติดตราตรึงใจผมที่สุดในเล่มเลยก็ว่าได้คือคนแคระเนี่ยเขาตกลงว่าห้ามไม่ให้พระเอกพูดหากเผลอพูดเนี่ยคนแคระจะสามารถยึดร่างได้คนแคระเนี่ยจึงพยายามทำภาพหลอนให้พระเอกเนี่ยเห็นนางเอกทรุดโทรมเหลือแต่กระดูกหนอนขึ้นเต็มตัวสะท้อนให้ในใจเราเนี่ยได้เห็นถึงแก่นแท้ของความหมายของชีวิตแล้วก็ความรักได้เป็นอย่างดีครับเมื่อถามถึงจุดเด่นของหนังสือเนี่ยเนื้อเรื่องมีแก่นคล้ายกับที่ผมได้กล่าวไปผมคิดว่าคนที่ชอบงานเขียนแบบนามธรรม เงียบเหงาเล็กๆและการตีความได้หลากหลายเล่มนี้น่าจะถูกใจคุณครับส่วนใครที่ต้องการลงหมุดหมายเริ่มอ่านงานของมุราคามิเล่มนี้นับว่าเป็นเล่มที่อ่านได้ไม่ยากถ้าเทียบกับเล่มอื่นๆและอ่านได้เรื่อยๆเรื่องสั้นเนี่ยเป็นเรื่องๆไม่ต่อเนื่องกันและหากใครเป็นแฟนคลับของมุราคามิแบบผมแล้วเนี่ยเล่มนี้คงเป็นอีกเล่มครับที่ว่าไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง เมื่อถูกถามถึงข้อมูลหนังสือเพิ่มเติมเนี่ยชื่อหนังสือ Firefly Barn Burning and Other Stories ของฮารุกิ มุราคามิเล่มนี้เนี่ยได้รับการแปลจากสำนักพิมพ์กำมะหยี่เป็นฉบับภาษาไทยจำนวนหน้าเนี่ย173 หน้าราคาอยู่ที่250 บาทหากใครสนใจสามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำหรือสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยครับ หากให้สรุปเนี่ยใครเป็นแฟนคลับมุราคามิหรือกำลังอยากเริ่มอ่านงานของมุราคามิเล่มนี้เป็นอีกเล่มที่อ่านได้ไม่ยากเกินไปอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อเทียบกับบางเล่มของฮารุกิ มุราคามิและหากใครชอบอ่านงานเรื่องสั้นไม่ยืดเยื้อมีแก่นที่ต้องตีความได้หลากหลายน่าสนใจผมคิดว่าเล่มนี้อาจจะเป็นเล่มที่คุณกำลังตามหาอยู่ครับสุดท้ายนี้ใครเคยอ่านหนังสือเล่มนี้หรือฟังคลิปรีวิวนี้จบสามารถแบ่งปันพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Dearbook เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวหนังสือดีๆแบบนี้อีกในเล่มถัดไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ